หลังจากที่เราต่อรอบลำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในที่นี้ครูต่อให้ดู2แถวดอก คราวนี้จะเป็นวิธีการต่อช่วงอกนะคะ ช่วงอกช่วงคอขึ้นไป แล้วก็จะเป็นวิธีการทำวงแขนเลยนะคะ วิธีนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง สำหรับมือใหม่ นะคะ ซึ่งการทำ ต่อดอกหกเหลี่ยมเนี่ย การทำที่เป็นช่วงคอหรือช่วงแขนเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะคะ วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง ลองดูวิดีโอให้จบก่อนนะคะ ว่าสามารถที่จะเข้าใจไหม ถ้าดูแล้วเข้าใจก็สามารถทำตามได้เนาะ คราวนี้เราก็จะมาแบ่ง อย่างที่ครูบอกนะคะ เราก็จะมาแบ่งสองข้างให้ดูข้างนี้ดีกว่า จะเห็นชัด นะคะ เราจะแบ่งครึ่งแบบนี้เลย เราจะแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งลักษณะของการแบ่งครึ่งก็จะมาจบอยู่แบบนี้ เห็นไหมว่าจะ ดอกเนี่ย มันจะ ด้านข้างนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ผิดอธิบายไปแล้วนะคะ จะต้องแบ่งแบบนี้ ดอกหน้า ดอกด้านหน้าด้านหลังเท่ากัน พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาต่อหนึ่งข้างก่อน ดูกันนะคะ อย่าเพิ่งทำตามนะ ดูครูอธิบายก่อนว่าเข้าใจไหม เราก็จะแบ่งครึ่งเลย ในที่นี้ครูต่อดอก ทั้งหมด เอาช่วงรอบลำตัวตรงนี้เนาะ ครูต่อดอกทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7นะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้ครูต่อดอกด้านหน้า7ด้านหลัง7ดอก คราวนี้พอเราจะมาทำแขนเสื้อขึ้นไป นะคะ แถวที่1แถวที่1จะเป็นแบบนี้ นะคะ แถวที่1เราจะต่อเยื้องมาแบบนี้ เราจะเพิ่มแถวละ1ดอก อันนี้7แถวที่2ต่อมาก็จะต้องเป็น8ดอก ต่อเยื้องมานี้นะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ แถวนี้จะเริ่มเพิ่ม1ดอก แถวต่อไป จาก7ตรงนี้นะ เป็น8แถวต่อไปเราก็จะเพิ่มอีก1ดอกนะคะ ก็จะเป็น9ดอก แถวต่อไปเราก็จะเพิ่มอีก1ดอก ก็จะเป็น10ดอก ดูลักษณะของงาน นะคะเราจะต่อเยื้องมาแบบนี้ ซึ่งลักษณะของงานมันก็จะเพิ่มแถวละ1ดอก ด้านนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ พอเข้าใจไหมคะ ลองต่อดูก่อน นะคะ ลองต่อดูก่อน ว่าสามารถที่จะ ต่อได้ไหมนะคะ ถ้าสมมติของคุณเป็น6รอบอกนะคะรอบลำตัวเป็น6แถวต่อไปแถวแรกก็จะต้องเป็น7แถวต่อไปก็ต้องเป็น8แถวต่อไปก็ต้องเป็น9เราจะเพิ่มทีละ1ดอก ลองต่อดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันเนาะ เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะหลังจากที่เราต่อขึ้นมา3แถวแล้วนะคะ แถวที่4เราจะต่อแบบนี้ อันนี้ นะคะดอกสุดท้ายเราจะต่อขึ้นมา1ดอก แล้วเราก็จะเว้น ตรงนี้นะคะ1ดอกแล้วเราก็จะต่อขึ้นมา2ดอก หลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกลับข้าง หลังจากที่เรากลับข้างนะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาต่อตรงนี้ เราจะต่อตรงนี้ขึ้นมา1ดอกนะคะ เราจะต่อตรงนี้ขึ้นมา1ดอก งงไหมเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้นะที่ครูให้ดู นะคะมันจะต่อด้านข้าง1ดอกแล้วก็ตรงนี้2ดอกอันนี้เราเว้นไว้พอเรากลับด้าน มันก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะเราพับตัวนี้ลงมา เราจะต่อเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา1ดอก หลังจากที่เราต่อเพิ่มอีก1ดอกนะคะลักษณะของการเชื่อมจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะไม่ติดนะคะเราจะเชื่อมติดแค่ตรงนี้ นะคะ อันนี้เราก็จะได้รอบวงแขนแล้วเห็นไหม นะคะตัวนี้ก็จะได้รอบวงแขนละ เมื่อเราได้รอบวงแขนแล้วเราก็จะต่อความยาวของรอบวงแขนมาได้นะคะ อันนี้คือส่วนที่เราต่อมา2ดอกเนาะอันนี้สรุปแล้วรอบวงแขนเราจบแล้วนะคะอันนี้จะได้รอบวงแขนแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อความยาว ของรอบวงแขนให้ได้เป็นที่ต้องการ ลองทำดูนะคะลองทำดูตรงถึงจุดนี้ว่าจะทำได้เหมือนครูหรือเปล่า อันนี้ถ้าเข้าใจนะคะก็ทำสองข้างให้เหมือนกันเลยเนาะทำสองข้างให้เหมือนกันเลยก็คือว่าต่อให้ได้รอบวงแขนแบบนี้ ครูจะทวนให้นิดนึงนะคะ อันดับแรก เราจะต่อขึ้นมา อันนี้1ดอก นะคะแล้วเราก็เว้นไว้ แล้วเราก็มาต่อตรงนี้อย่างละ1ดอก ทั้งสองข้างเลยนะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาต่อรอบวงแขนอันนี้ เราก็จะมาต่อรอบวงแขนอันนี้ นะคะ1ดอก ลักษณะของงานเมื่อเราต่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ก็คือว่า จะได้รอบวงแขนเห็นไหม นะคะ เราก็จะได้รอบวงแขน ซึ่งทั้งสองข้างมันก็ต้องเหมือนกันเนาะ นะคะ เราได้รอบวงแขนแล้วนะ สองข้างทำเหมือนกัน หลังจากที่เราต่อรอบวงแขนทั้งสองข้างแล้วนะคะ จุดต่อไปที่เราจะต่อก็จะเป็นจุดนี้ นะคะเราจะพับมาแบบนี้ จุดที่เราจะต่อก็คือตรงนี้ เมื่อต่อแล้ว ดูจุดที่เราจะต่อกันนะคะเราจะต่อจุดนี้นะโดยวิธีการพับมาแบบนี้ เราจะต่อตรงนี้ เมื่อเราต่อแล้วลักษณะของงานมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ยังไม่ต่อ นะคะ อันนี้ยังไม่ต่อจะเป็นจุดต่อไปที่เราจะต้องต่อ พอเราต่อแล้วเราก็จะได้แบบนี้เห็นไหม นะคะต่อแล้วเราก็จะได้แบบนี้ จุดที่เราจะต่อนะคะจุดที่1 2 3 4 5เราจะเหลืออันนี้ไว้1มาดู ตอนที่เรายังไม่ต่อ เนาะอันนี้คือ จุดที่เราจะต้องต่อนะคะ1 2 3 4 5เมื่อต่อแล้วก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะจุดต่อไปที่เราจะต่อเราก็จะต่อจุดนี้ขึ้นมา หลังจากที่เราต่อจุดนี้ขึ้นมานะคะจุดต่อไปที่จะต่อก็จะต้องเป็นจุดนี้ ซึ่งเมื่อเราต่อขึ้นมานะคะลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ เรามาดูลักษณะของงานนะคะเมื่อเราต่อขึ้นมาทั้งสองข้างเราก็จะได้แบบนี้ คราวนี้นะคะเรามาดู เราก็จะเหลือ อันนี้ ยกอย่างนี้ดีกว่า นะคะคราวนี้เราก็จะต่อให้ได้ความตื้นของคอมา เราก็จะต่อเหมือนกับต่อวนรอบลำตัวเลยนะคะ แต่อันนี้มันก็จะมาจดตรงนี้เห็นไหม มองออกไหม อันนี้ด้านคอนะคะอันนี้ด้านลำตัว ครูพลิกอีกด้านหนึ่ง เผื่อจะเห็นชัดกว่าเก่า เห็นไหมว่า อันนี้คือด้านคอนะคะ อันนี้คือด้านส่วนที่ เหลือ เราก็จะต่อวนมาอย่างนี้เลย นะคะ ในที่นี้เราจะต่อขึ้นมาอีก1แถวดอก2แถวดอก เห็นไหม นะคะเราก็จะต่อขึ้นมา ต่อตรงๆแบบนี้เลย1แถว2แถวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ หลังจากที่เราต่อขึ้นมา2แถวนะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราต่อขึ้นมา2แถวนะ ลักษณะของงานที่ได้เราก็จะเหลือแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อจุดที่มันยังขาดอยู่นะคะ เราจะต่อจุดที่มันยังขาดอยู่ เราจะต่อมุมนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นคอเสื้อนะที่ครูวางเนี่ย ตรงนี้เป็นด้านคอนะคะ ด้านตัวเสื้อเนี่ยลงไปนี้นะ อันนี้คือด้านตัวเสื้อที่มันเป็น รอบลำตัว อันนี้คือด้านคอนะ คะ เราจะต่อตรงนี้ก่อนเห็นไหมที่มันเป็นเว้าๆเงี้ย เมื่อเราต่อมาแล้วลักษณะของงานที่ต่อแล้วก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือดอกที่ต่อตัวนี้ นี่ที่มันเว้าตรงเนี้ย นะคะ ต่อมาแล้วมันก็จะปิด เป็นแบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ต่อมาเราก็จะมาปิดตรงนี้ เราจะไล่ถักปิดช่องว่างนะคะ ให้มันตื้นขึ้นมา ให้คอตื้นขึ้นมาเป็นที่ต้องการ เราก็จะได้แบบเสื้อนะคะ ตามที่ครู ได้ใส่รูปภาพไว้ อันนี้คือแบบเสื้อที่1นะคะ เราก็จะได้แบบเสื้อแบบที่1โดยที่เป็นคอปกติธรรมดา เรายังไม่ได้เก็บคอนะ แขนก็ยังไม่ได้เพิ่มนะคะ เป็นแขนเดิมๆ ถ้าใครพอใจอยู่ที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะหยุดได้ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ